ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
พระอาจารย์คง ปัญญาวชิโร ผู้มีญาณสัมผัสองค์ปู่เจ้าสมิงพราย แห่งสำนักสงฆ์ถ้ำพระ อำเภอปัญจคีรี จังหวัดขอนแก่น ครอบครัวท่านเป็นหมอรักษาโรคยาสมุนไพร และวิชาอาคมมาตั้งแต่บรรพบุรุษ ท่านเป็นผู้ชำนาญในศาสตร์เร้นลับมาตั้งแต่เป็นเด็ก ได้รับการสืบทอดวิชาอาคม คาถาเลขยันต์จากปู่ของท่านไว้ทั้งหมด ซึ่งปู่ของท่านเป็นผู้มีญาณสัมผัสต่อองค์ปู่เจ้าสมิงพราย ซึ่งญาณสัมผัสจะสืบทอดจากบรรพบุรุษมาสู่รุ่นลูกหลานเป็นทอดๆ ท่านเชี่ยวชาญด้านว่านยา อาคม คงกระพันชาตรี แคล้วคลาด มหาอุด และโชคลาภ และมหาเสน่ห์ สามารถทำน้ำมนต์ให้เป็นนิมิตโชคลาภได้ แต่ท่านจะไม่ทำบ่อย ท่านบวชเป็นสามเณรตั้งแต่อายุย่าง สิบห้า ปี และอุปสมบทต่อ ออกธุดงค์ตั้งแต่สมัยเป็นสามเณร ศึกษาไสยเวทมนต์ดำ กับอาจารย์เมียน คารวาสขมังเวท ชายแดนเขมรจังหวัดสุรินทร์ จนหมดสิ้นครบทุกวิชา และเป็นศิษย์เพียงผู้เดียวที่ได้รับการถ่ายทอดวิชา การทำน้ำมันพายตานี พายตะเคียน พายจักสัตว์ ทำผงพายกุมารแฝด ผงพูดพาย ผงผีผสมโขง ทำเป็นปั้นเหน่งลงยันต์ และอีกหลายวิชาที่สุดจะบรรยายได้ ท่านเป็นผู้มีความชำนาญด้านน้ำมันพรายมหาเสน่ห์และผงพูดพาย จึงรับรองได้ว่าเครื่องรางทุกชิ้นผ่านพิธีกรรมจากมือท่านทุกชิ้นแน่นอน และใช้ได้เห็นผลทุกรายไป ที่มีประสบการณ์มาก ขอแนะนำขุนแผน มหาเสน่ห์ อาบน้ำมันพราย วิชาตับล่าง เสน่ห์ชั้นสูง แรงฤทธิ์ต่อเพศตรงข้ามเป็นยิ่งนัก น้ำมันพรายแท้ๆ จากอำเภออุ้มผาง จังหวัดตาก มวลสารประกอบไปด้วย ผงมหาพูดร้อยตน น้ำมันพรายผีตายทั้งกลม ผงกระดูกหน้า ผีตายโหง ตายพายสามตน เท่าใจกลางกองฟอน น้ำมันมหานินดำ น้ำมันผีผสมโขง พายตานี พายตะเคียน ว่านดอกเขาหลง เสน่ห์จันทร์ เสน่ห์นางล้อม ว่านจูงนาง กาฝากรัก ยม ขนุน ผงเพชรพญาธร ผงม้าเสพนาง ผงกระดอนดันเก้าบาท ผงแม่กำเนิดแม่เศรษฐี ผงกรูพญาปิ่นแก้ว ผงฤาษีชีเปลือย น้ำมันช้างโขง ช้างย่อย สุดยอดวิชาไม่มีข้อห้ามในการใช้ ไม่เข้าตัว เพราะกำกับด้วยพลังวิชาธาตุทั้งเจ็ด แห่งมหาพุทธครอบจักรวาล คุมทุกวาระจิต พุทธคุณเป็นมหาเสน่ห์มหาหลงต่อเพศตรงข้าม แม้รูปชั่วตัวดำ เพศตรงข้ามก็พึงพอใจหลงไหลยิ่งนัก เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ ติดต่อด้านเจรจาค้าขายเป็นณจังงัง คนฟังเคลิ้มหลงไหลในน้ำเสียงจนสำเร็จกิจที่เราปรารถนา ทั้งนี้ทั้งนั้นหากสำเร็จตามที่บนบานไว้ต้องรักษาสัจจะด้วย และหมั่นทำบุญให้พูดพายมวลสาร และผู้ที่ดูแลมวลสารอันเป็นส่วนผสมจนทำให้เกิดเป็นขุนแผนมหาเสน่ห์อาบน้ำมันพรายด้วย เขาจะได้มีพลังหรืออิทธิฤทธิ์เพิ่มขึ้น และช่วยให้เราสมหวังดังใจปรารถนา เร็วขึ้นแรงขึ้น
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่